อ่ะสวัสดีครับเพื่อน วันนี้พวกผมครับไนโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะ วันนี้วันที่สาม กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเพื่อนนะ เดี๋ยวนี้พาเพื่อนมาดูพุทรา ลักบี้ หรือพุทราสุโขทัยหรือพุทรา ก้นแหลมนะครับเพื่อนๆพามาดูครับผมซื้อมา ดูเรียกว่าซื้อมาดีกว่า คือ ความตั้งใจจริงผมอ่ะผมจะซื้อพุทราแดงอินเดีย แต่ปรากฏว่า มันได้มาเป็นพุทราลักบี้แทนนะครับหรือพุทราสุโขทัยแทน ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไรจะโชคดีหรือว่า หรือโชคร้ายหรือยังไงก็ ก็ไม่ไม่เชิงนะผิดหวังไหมก็ผิดหวังนิดหน่อยแต่ก็มันไม่ใช่ผิดหวังสักอ่าสักร้อยเปอร์เซ็นต์นะ คือจริงๆอ่ะผมตั้งใจจริงๆอ่ะคืออยากได้พุทราแดงอินเดีย เลยอ่ะ แล้วก็เผอิญตอนนี้ผมไป ไปไปดู YouTube มันก็มีพุทราอีกอันนึงที่เราเคยกินตั้งแต่เด็กอ่ะมันคือพุทราสุโขทัยหรือ พุทราก้นแหลมนี่แหละ คือกำลังหาพันธุ์อยู่เหมือนกัน ว่าจะหาพันธุ์ซื้อที่ไหนได้นะครับผม ตอนนี้เราได้แดงอินเดียมาแล้วเราเราก็เลยปลูกครับเขาแดงอินเดียไป ปรากฏว่าปลูกไปมามันไม่ใช่แดงอินเดียครับเพื่อน <laughs> มันกลายเป็นอ่า พุทราลักบี้หรือพุทราสุโขทัยครับเนี่ยเพื่อนดูมาดูลูกเขา นี่ลูกเขาเป็นอย่างนี้เห็นไหม ลูกเขาเหมือนลูกลักบี้ แล้วก็ก้นแหลมหรือคนสุโขทัยเขาบอกว่าเป็นพุทราของคนสุโขทัยนะเนี่ย เนี่ยคือสายพันธุ์เนี้ยผมเคยกินตั้งแต่เด็กๆแล้ว เพราะพุทราแดงอินเดียมันยังเมื่อก่อนไม่มีหรอกมันเคยมีแต่พุทราประมาณนี้ครับพุทราบ้านเราก็มีพุทราอย่างเงี้ยก้นแหลมเนี้ยแล้วก็พุทราอ่าเขาเรียกอะไร พุทราสามรสเออประมาณเนี้ยไม่กี่อย่างมีสองอย่างสามอย่างเนี่ย หลังๆมันมันมันมีการพัฒนาสายพันธุ์เอาจากไต้หวันมาอะไรเงี้ยมันก็มีพวกอะไรจัมโบ้นมสดอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายหลายพันหลายพันเลยซึ่งผมก็มีนั่นนะแต่เราเอิญจะมาเล่าให้ฟังว่าสายพันธุ์นี้ เออมันดียังไงแล้วก็ มัน มันน่าปลูกยังไงอ่า คือความน่าปลูกของสายพันธุ์นี้เหรอครับ คือมันไม่ดีอย่างหนึ่งสายพันธุ์นี้ก็ยังมีหนามอยู่นะเนี่ย เขามีหนามหนามอยู่บ้างแต่หนามก็ไม่เยอะขนาด พวกพุทราเหมือนพุทราสามรสอะแต่ก็มีหนามอยู่ อาจจะหนึ่งเป็นสายพันธุ์จากบ้านเราอ่ะแบบ โบราณโบราณนะครับมันอาจจะมีหนามนี่ คือผมปลูกเนี่ยผมยังไม่ได้ทันอะไรไม่ทำแบบเชิงธุรกิจเท่าไหร่นะ คือยังไม่ตัดแต่งกิ่งเนี่ยแต่เขาก็แตกกิ่งมาเนี่ยเพื่อน อาจจะด้วยความสมบูรณ์ก็กิ่งเขาใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยเพื่อนนะกิ่งเขาที่โป้งเลย แต่กิ่งใหม่มาเนี่ยแต่กิ่งใหม่มาสามกิ่งเลยเนี่ย เดี๋ยวผมปล่อย คือจริงๆอ่ะ ตอนนี้เป็นการผมซื้อพันธุ์มาเพื่อจะขยายพันธุ์เขาไม่ได้ซื้อพันธุ์มาเพื่อปลูกทำธุรกิจตรงคือจะขยายพันธุ์เขาก่อนก่อนให้เยอะๆก่อนนะครับแล้วก็จะปลูกแบบจะคือจะปลูกอะไรแต่ว่าตอนนี้คือผมได้พันธุ์มา ตั้งใจคือแดงอินเดียแต่เป็นเป็นเป็นสายพันธุ์สุโขทัยก้นก้นแหลมแล้วก็เรียกเรียกว่าพุทรารักบี้เนี่ย ผมก็โอเค ถือว่า เขาเรียกแลกกันไป ความตั้งใจแดงอินเดียกลายเป็นพุทราลักบี้ ผมต้องการเหมือนกันแต่ว่า แต่ไม่ใช่ต้องการแบบแรกไงแต่ก็ได้มาเหมือนกัน เนี่ยตัวนี้ก็ออกดอกเยอะนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเพราะเหตุใดผมห่อเขามันร่วงอ่ะเพื่อน นี่กำลังเรียนรู้อยู่นะหรือว่าความสมบูรณ์เขายังไม่พอหรือเปล่าเพราะต้นเขายังไม่โต สักเท่าไหร่หรือเราให้อาหารเขาไม่พอก็ไม่รู้นะเพราะ บางครั้งผมก็รดน้ำเขาไม่รดน้ำเขา เนี่ยต้นนี้ต้นนี้ต้นหนึ่ง กำลังยืดเลย อาจจะการดูแลผมอาจจะไม่ทั่วถึงก็ได้นะเนี่ยแต่ลูกเขาดกอยู่นะเพื่อนๆนะ เนี่ยลูกเขากำลังสวยเลย ยังไม่ได้ห่อนะนี่เดี๋ยวผมว่าจะใช้ลองใช้มุ้งกลางดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่ลูกเขา ลูกเขากำลังสวยเลย ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ดกอยู่ดกอยู่ หนามมีแต่หนามไม่ไม่ถือว่าเยอะนะเพื่อนไม่เหมือนพวกพุทราสามรสนะหนามเยอะนี่กิ่งนี้กิ่งให้กิ่งล่างเลยเดี๋ยวต้องตัดทิ้งนะแต่อย่างนี้เผอิญแรกๆปลูกแรกๆครับ ก็เลยไว้ก่อนเดี๋ยวกลัวเขาตายก็เลยตัดจนเขาเนี่ยตอนนี้เป็นกิ่งเนี้ยที่แตกเอาใหม่ ต้นใหม่ใหญ่เลยเนี่ย ตอนแรกเป็นต้นเล็ก แล้วเป็นต้นนี้ นี่ต้นนี้ก่อน แล้วเขาเพิ่งแตกใหม่เมื่อประมาณสักสามสี่เดือนที่แล้ว แต่เป็นต้นนี้เนี่ย นี่ก็แตกใหม่เริ่มเลยนี่เห็นไหม จริงอ่ะผมดูใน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 คนคำทำพุทราครับ เขาก็จะตัดนี่เลยเดี๋ยวเขาแต่ผมยังไม่ตัดหรอกเดี๋ยวผมจะเลี้ยงเขาโต แล้วผมก็จะเก็บผู้ยอดๆเนี่ย ไปเสียบยอดหรือว่าไป ขยายพันธุ์ก่อน นะช่วงนี้เป็นยังยังไม่ทำธุรกิจเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มปริมาณลูกนะอันนี้อาจอาจจะต้องขยายพันธุ์เขาก่อนให้ได้กิ่งเยอะก่อน เพื่อให้ต้นต้นเขาเยอะนะเพื่อนนะ ลูกเขาเยอะอยู่นะเพื่อนเห็นไหมลูกเยอะเลย เนี่ยลูกเขา โอเคประมาณนี้ครับผม ซื้อพุทราในอินเดียได้พุทราสุโขทัยแทน มาอัปเดต อ่าการเจริญเติบโตแล้วก็การติดดอกเขาด้วย ติดดอกเร็วนะเพื่อนนะ พุทราเนี่ยปลูกเดือนสองเดือนก็ออกลูกแล้ว แต่เพียงแค่ เราจะไว้ลูกเขาขนาดนั้นเอง พุทราเป็นเป็นเป็นพืชอีกพืชหนึ่งที่น่าปลูกนะให้ให้ผลผลิตไว แต่ว่าต้องดูแลต้องควบคุมต้องห่อเขานะทุกวันนี้ต้องห่อหมดแหละครับไม่ใช่พุทราทุกทุกทุกอย่างผลไม้อะ ไม่มีอะไรไม่ห่อยกเว้นมะพร้าว <laughs> มะพร้าวก็ต้องห่อดีเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีพวกกระแตอีกโอ้มัน ยากนะทุกวันนี้ทำอะไรก็ เกี่ยวกับเกษตรก็ มันเครียดเพิ่มเพิ่มปริมาณความยากขึ้นทำได้ครับแต่ว่าต้องเพิ่มเพิ่มอะไรเพิ่มชั่วโมงในการทำอ่ะมากขึ้นอ่ะ พุทราก็ต้องเพิ่มห่อฝรั่งก็ต้องห่อกล้วยเหมือนกันทุกวันกล้วยนี่ผมผมนะโดนเป็นวันทอง ต่อยเหมือนกันนะทุกวันเนี้ยเออ ก็ต้องห่อเหมือนกันนะเพื่อนๆแน่จริงๆเลย โลกเราก็ต้องเราต้องตามโลกให้ทันเนี่ยประมาณนี้ครับผมสองต้นครับกับพุทราสุโขทัยหรือพุทรา ลักบี้หรือเรียกอย่างพุทราอ่าก้นแหลมนั่นเพื่อนนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ผมกับผมไนโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะครับยังไงเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ยังไงถ้าคำคิดดีมาอ่าเสนอต่อไปนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ